เนี่ย เดี๋ยวจะว่าต้นขี้โม้เมาะ จะนั่นจะนี่เมาะ คือเดี๋ยวจะนอนก่อนเนาะ จะเอาไปแค่รูปตี้ถ่ายบางส่วน แล้วก็เตรียมไว้หื้อหมดแล้วเนาะ เรื่องของเรื่อง เนี่ย คนกรุงเทพมหานครน่าจะเลือกที่หลับที่นอนรอเวลา รอเวลาขึ้นครองราชย์ ร.11 ไง ก็เลือกอีนี่แหละ น่าจะรู้ตัวนะ นี่ อยู่ครบทุกอย่าง นี่ต้นเอง ในหัวหรือในหูที่ต้นได้ยินน่ะ จะไปใส่ร้ายคนอื่นล่ะ นี่ ทุกวันเนี้ย ต้นเล่นสล็อต ต้นไม่เคยได้เงินเลย แม้กระทั่งในห้องน้ำก็ตาม พูดในหัวก็ตาม มีคนตัดต่อภาพหน้าจอ เอาภาพหน้าจอเก่าๆ ที่อัดวิดีโอไว้ส่งมาให้ต้น ต้นไม่ได้บอกให้ส่งมา คือมันจะหลอกล่อไง เพื่อ นี่ดูนี่ นี่แฟ้มอ่านซะด้วย ให้อ่าน คนที่กดไลก์กดแชร์ แค่นี้พวกคุณก็ได้บุญได้กุศลแล้ว ยิ่งกดแชร์ยิ่งได้อะ เอาง่ายๆ เนี่ย พระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าเหลือแฟ้ม นี่ให้ดูแค่นี้ก่อน นี่ เดี๋ยวว่าอย่างนี้ ไม่งั้นก็ ไหนบอกประชาชนคนไทยอยู่ใต้พระบารมีต้น นี่ วันเกิดไม่เห็นได้อะไรเลย มอเตอร์ไซค์แม่ย่านาง ไม่งั้นก็เอามอเตอร์ไซค์แม่ย่านางไปจำนำก็ได้ ประเทศไทยไม่ช่วยเหลือแล้วก็ไปอยู่ประเทศอื่นดีกว่าไหมเนี่ย จะเอาเล่มรถไปจำนำก็ได้ ฟีโน่แม่ย่านางอะ ตามสำเนาทะเบียนบ้าน ตามสำเนาทะเบียนราษฎร์ ต้นอยู่ 193 แต่ 245 เนี่ย คือพ่อกับแม่ยังไม่ได้หย่ากัน แล้วแม่ตายซะก่อน เรื่องของเรื่อง คือต้นอยู่บ้านหลัง 245 บ้านที่ต้นอยู่เนี่ย แป๊บ คือหลัง 245 นี่ แป๊บ อะไรเอ่ย ผ้าเช็ด ไม่ใช่ผ้าเช็ดตัว ผ้าม่านที่อยู่บ้านหลัง 245 บ้านไม้ตะเคียนทอง ไม้สักตะเคียนทอง ที่เอาไปทิ้งไว้วัดไง บอกให้พระเผา พระจะเผาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทั้งผ้า ทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งรูปกรอบรูป เดี๋ยวก็ไปเอา ไปเอากับอีนี่ก็ได้ อีโคมไฟก็ได้ ทั้งกรอบรูปสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งกรอบพระ ร.5 ทั้งรูปรอห้าที่เป็นเพชรอะไข่เป็นทองคำอะ
No battery, please charge.
No battery please try แปลว่าอะไรไม่รู้ อ่านไม่เป็น แบตเตอรี่คงจะหมด เหมือนกับคนนั่นแหละ นี่จะเอาไปแค่นี้หนึ่ง ยามปลุกปลุกสองกระเป๋าเสื้อผ้า นี่กระเป๋าของตอบแทน อันนี้กระเป๋านักธุรกิจ กระเป๋าเสื้อผ้าอยู่นั่นคำนวณเงินเอาละกัน เก้าอี้ไม่เอาไป เกะกะ เอาเป็นตัวแทนไม้มหานาทีไง นี่แหละที่ต้นเลือกที่หลับที่นอนรอเวลาไงจะโอนเงินมา ก็ต้นก็จะได้ลวด จองตั๋วเครื่องบินเลย แล้วก็จะได้คิดค่าคำนวณ ทักไลน์มาสิ add ไลน์มาสิเนี่ยไลน์เนี่ยไลน์เนี่ยไลน์เนี่ยเบอร์โทรก็โทรมาสิ ติดต่อสิโง่หรือเปล่า ต้นไม่ได้เลือกคนที่บ้านหรอกต้นเลือกคนกรุงเทพมหานครตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว ตึงตึง ถูกต้อง เห็นไหมเนี่ยแบตหมดพอดี นี่ไงกินนมก็กินแต่นมสตรอเบอรี่ จับฉลากก็ได้สตรอเบอรี่ จับฉลากเอาหน้านะเนี่ยต้นเลือกอีนั่นแหละ คนที่ส่งโคมไฟมานั่นแหละ คือเป็นที่หลับที่นอน มาจีลองหือกับต้นดูสิขู่ต้นไม่ได้หรอกต่อไปเนี้ยเจ๋ยกะจะว่ารออยู่2 ต่อ 2แล้วค่อยขู่มันเหรอฮะไม่ได้แดกต้นหรอก ฝันดีครับเจ๊เอาไงต้นไม่ได้กะ คือต่อให้เจ๊จะเป็นใครก็ตามจะเป็นอะไรก็ตาม กูเลือกอยู่กับมึงแล้ว มึงก็จะรวยรุ่งเรืองไปด้วยกันไง เนี่ยมือเงินมือทองรู้จักไหมฮัลโหลยินดีด้วยคุณคือผู้โชคดี ตั้งแต่แรกเริ่มแล้วเดี๋ยวจะว่าจะนั่นจะนี่คือน้ำบ่ค่อยได้อาบขับรถมอเตอร์ไซค์ขับรถมอเตอร์ไซค์ไปหมวกกันน็อกไม่ค่อยได้ใส่ไง ตั้งแต่พระขันโสรถแล้วไม่ได้ไปหาหมอเลย ช่วงนี้ใยแม่ไม้เพิ่ม ตามวัดตามวาเนี่ย ตามวัดตามวาตามวัดจีนน่ะหรือตามวัดที่มีของมีคุณไสยอ่ะจะมีใยแมงมุมอยู่ในโบสถ์อยู่ในโบสถ์หลังคา คือฝ้าหลังคาจะมีใยแมงมุมอยู่หนึ่งอัน วัดมีแค่หนึ่งอันดูสิ ดูดูดู วัดวามีแค่หนึ่งอัน อันนี้ที่หมายเนี่ย คือเหมือนโดนอะไรไม่รู้โปรยใส่หัว ตอนแรกต้นไม่รู้ คือไอ้คนทำผิดแล้วมันคิดสำนึกผิดอะก็ได้ ก็ถือว่าแล้วแล้วกันไป แต่ถ้าคนมันสำนึกผิดอะมันก็น่าเนาะดูใยแมงมุม ตามวัดตามวา ดูวิชาใครจะเยอะกว่ากัน ใครจะเก๋ากว่ากัน ไปเชื่อกับพระเกจิอาจารย์เหรอ มันยังไม่มีเลยพระเกจิอาจารย์เนี่ย บ้านมันอะบ้านไอเมดบ้านไออานบ้านไอโออะมันยังไม่มีเหี้ยอะไรเลยเนี่ย ก็บอกตั้งแต่ไปกรุงเทพมหานครแล้วว่าเก้ารักดีจอด คุณคือผู้โชคดีตามที่ต้นเขียนนั่นเอง มือเงินมือทองคือปืนเงินปืนทอง คลิปโกดที่เป็นโกดอะไรนะ โกดทองนะที่เป็นคนตายแหละ คือร้านค้าของต้นกับเมียในอนาคต เช่นหนึ่งเมียต้นไม่มี เมียต้นไม่มีสองลูกต้นไม่มีสามอายุ27ปีที่ วันที่10 เมษาที่ผ่านมา สี่ โสดสนิท สิทธิ์สายหน้า จะเล่นไงดีวะนะเล่นดีกว่า ไม่เล่นละตลกอ่ะ อันนี้พูดจริงจังเลยต้องเลือกคนกรุงเทพมหานคร แล้วถ้าเลือกกรุงเทพมหานครอ่ะบีบบังคับให้ต้นเลือกสายไหนด้วย ก็ไม่รู้จะเลือกยังไงเนี่ย ก็เอาอีนี่แล้วกันเนี่ยง่ายดี อยากเล่นเกมมานานละน่าเบื่อ เล่นเกม PUBG อ่ะอยากเล่นเกม PUBG มานานละ น่าเบื่อน่าเบื่อ ดูใยแมงมุมซะก่อน ดู พวกมันไม่มีเหี้ยอะไรสักอย่างเลยไอ้พวกเหี้ยนั่นนะกระจอก ที่แอบอ้างพระเกจิอาจารย์นั่นน่ะ ดูใยแมงมุมซะก่อน ตามวัดตามโกฏวัดตามวัดตามวาไม่ได้ดูถูกนะเขามีวัดวาที่ มีของคุณไสยอะไรพวกนั้นน่ะแม้แต่หมอผีเกจิอาจารย์ทั่วโลก ตามห้องนอนของหมอผีหรือพระหรือเกจิอาจารย์หรือบน หรือเขาเรียกว่า กุฏิหรือบน ศาลาวัดใหญ่หรืออะไรก็ตามพวกวัดที่มีของที่ต้นไปนอนอ่ะคือที่มีของ วิชา เนี่ย หรือวัดที่ต้นไปขอเงิน100 200 100 200ตามโกฏตามในห้องนอนต้องมีอย่างน้อย ใยแมงมุมอ่ะอย่างน้อยแค่นี้แหละเนี่ย แต่ต้นเนี่ยดูดิ เล่นรอบเลยตั้งแต่เนี่ยแฟบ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  ดูสิใครมีของเยอะกว่ากันใครมีวิชาเยอะกว่ากัน เป็นลูกครึ่งจีนมืดเหมือนกันจ้ะง่ายๆจบข่าวในวุฒิภัทร ศรีสกุลไทยเป็นลูกครึ่งจีนด้านมืดด้วย แล้วต้นเนี่ย เป็นสายเลือดจีนด้านมืดตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาพระเจ้าตากกรุงศรีอยุธยาเพียงคนเดียวที่เหลือแล้วเป็นลูกสายเลือดผสมพ่อไม่ใช่พี่สาวไม่ใช่ พ่อกับพี่สาวเป็นแค่ อะไรนะ สายเลือดของ สีประมาณนั้นหรือพระเจ้าตากเขาได้หลบหนีไปอยู่หนึ่งพระองค์ แค่นั้นเองแต่สำหรับต้นนั้น ผสมตำยำรวมมิตรพิเศษใส่ไข่ทะเล แต่แพ้กุ้งกินละคัน ที่เหลือ ที่แพ้กุ้งนั่นแหละที่แพ้กุ้งก็คือเวลาต้นกินกุ้งอ่ะต้นแพ้อาหารทะเลคือกุ้งคืออย่างเดียว กับทุเรียนเหม็นเมื่อก่อนกินอย่างเดียวเลยทุเรียนอ่ะ แล้วห้องน้ำพวกเนี้ยไปทำใหม่ก็ได้ทำที่ไหนก็ได้ ทำที่ไหนก็ได้คุณใส่พวกเนี้ย พิธีกรรมลายตามงกุฎพวกเนี้ยตามงกุฎพระราชินีตามงกุฎนางแบบพวกเนี้ยทำที่ไหนก็ได้